พรุ่งนี้
อืม
โน่นโน่นคันโน่นโน่น
เนี่ยครับ เอฟ ซี มาทักทาย ดีเจยมโลกนะครับ ก็มีรถเจ้าถิ่นมาแล้วเปิดดังนะครับรถเจ้าถิ่นอยู่ทางโน้นนะครับ ไม่ใช่เสียงหนังนะครับพี่น้องเป็นเสียง เป็นเสียงของเจ้าถิ่นครับรถหนังกลางแปลง จะเปิดแล้วก็เขาก็มาเปิดนะครับ มีเจ้าถิ่นมากดดันแล้วครับพี่น้องรีบต่อสายให้เสร็จนะเดี๋ยวไม่ได้เปิดเดี๋ยวจะให้เจ้าถิ่นก็เปิดก่อน <laughs> อ่าพี่น้อง เอฟ ซี มาให้กำลังใจเห็นเงียบๆก็เปิดให้ฟังนะครับ ตอนนี้ก็ เอฟ ซี อันนี้พ่อสวัสดีครับ นี่คุณพ่อชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อนันทพงศ์ครับ
อ๋อมาดูหนัง LT
ครับผม
เพิ่งเห็นครั้งแรกใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้ยผม ไปทุกที่ครับ
อ๋อไปทุกที่
ตามไปทุกที่ครับ
ดูมาแถวนี้มาดูมากี่หน่วยแล้วครับ
ก็ทั้งหมดหน่วยนะครับ
อ๋อทุกที่ฝาก ฝากพิจารณา LT ไว้ด้วยนะครับ
ครับ
แถวนี้
ในหัวใจครับ
ฟัง ฟังเสียงวันนี้ก่อนนะครับว่าเป็นยังไง
ครับ ต้องอยู่ที่ sound engineer ครับ
อ๋อ sound engineer คิดว่า sound engineer นี่จะเปิดเป็นไหมเนี่ยหน้าตาไม่ค่อยพูด
โอ้ต่อยหนักครับ
อ๋อต่อยหนัก
เออ
วันนี้พาลูกชายมาด้วยเหรอ สวัสดีครับนี่
เด็กปั้นเด็กปั้น
เด็กปั้นเด็กปั้นครับมาดูงานพ่อครับวันนี้ แน่นอนแน่นอนแน่นอน เดี๋ยวให้พ่อทำงานก่อนลูก เนี่ยครับก็ มาอยู่ที่ศรีสะเกษอันนี้โคกตาลตำบลโคกตาล
ครับผม อำเภอภูสิงห์
อำเภอ ภูสิงห์จังหวัด F เอฟ ซี ตะเคียนรามด้วย
ครับผม
อ๋อไม่น่าเลยจำหน้าไว้นะครับพี่น้องไปที่ไหนตะเคียนรามแถวตะเคียนรามก็เรียกได้นะครับเป็นเพื่อกเป็นพวกเป็นพรรคเป็นพวกกันแล้วนะครับ
ครับ
เอฟ ซี รุ่นเก่าเก่าก็อยู่ทางนู้นก็เยอะนะครับนู่น มารอฟังเสียงครับอีกสักพักก็จะได้ ลองเสียงแล้วนะครับอีกสักสิบนาทีนะครับ ตอนนี้ให้ sound engineer ได้เซตอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ให้เรียบร้อยก่อนนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ขาย power amp ไปก่อนนะครับ Heritage สามพัน สามพันหก ครับ
กลางหัวครับ
ตอน ตอนนี้ขับกลางครับกำลังไล่เปิด
ขับกลาง
ผู้จัดการเดียวกำลังไล่เปิดเสียงนะครับ ซาวเด่นไม่มาเหรอ
เราเดินทำตู้ครับ
ทำตู้ก่อน
ออเดอร์เราต่อไป ตู้อะไรมันไปเฝ้าเมียมันอยู่ เออว่ะ
เมียเมียคลอดเหรอ
ใช่ใช่ครับเขาลูกอ่อนเขาลูกอ่อน
อ๋อพ่อลูกก่อนครับ สาวเรานี่ลูกดกครับพี่น้อง <laughs> หัวปีท้ายปี <laughs> เหลือแต่
กำลังจะไปกำลังจะไปงานหนังงานที่แล้วอ่ะคลอดลูกอ่ะ
เออ <laughs> เหลือแต่ผู้จัดการเดียวนะครับไม่รู้จะคลอดวันไหน
งานเมื่อวานงานก่อน กับลูกดีไป
<laughs> นี่ครับตอนนี้ก็กำลังใช้โปรแกรม Smart วี แปด ในการวัดคลื่นจูนคลื่นนะครับพี่น้อง mix ก็เหมือนเดิมครับ อาร์ เอ็น เอช ครับ เอฟ ซี เริ่มมาอุณาฝาคลั่งแล้วนะครับข้างหลังจอครับ หลัง test test แล้วนะครับ มาลองดูพลังเสียงของ Heritage บ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ พ่อนี่ก็ อันนี้มาลัยมาจากงานรถแห่ใช่ครับ อ๋อได้ได้ได้สติ๊กเกอร์ของดีเจนายโอนแล้วเรียบร้อย
นายโอนครับนายโอน
อ่าเขาจะแจกสำหรับ เอฟ ซี ที่มาเยี่ยมชมนะครับพี่น้อง เตราะกราวบันเทิงศิลป์ยังไม่มี
ครับครับ
<laughs> ยังไม่ค่อยดังก็เลยยังไม่มีสติ๊กเกอร์ นี่บรรยากาศ
ครับบรรยากาศของบ้านโคกตาลครับ
ของ แฟนๆบ้านโคกตาลนะครับพี่น้อง สนามมีไว้เตะบอลครับ แต่วันนี้ขออนุญาตฉายหนังนะครับพี่น้อง แฟนๆแดนแดนมาหญ้าเยอะน่าจะ เรียบไปหมดเลยนะครับพี่น้อง โคกตาลภูสิงห์ครับ มาเลยครับ รีบอาบน้ำมาเลยครับ วันนี้เล่น รถแห่ด้วยนะครับ ทัดเจริญมิวสิกของศรีสะเกษรถแห่เจ้าดังนะครับ อันนี้ก็หมดแรงก็มานั่งรอฟังเสียงของ LT ก่อนนะครับ นี่สงสัยเต้นหมดแรงนะครับพี่น้อง <laughs> ลุกไม่ไหวแล้วต้องมาดูหนังก่อนครับ เอฟ ซี มากันอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ รอฟังเสียงแรก อ่า bye bye ด้วยนะครับนี่ อันนี้จูนแล้วกำลังจูนเสียงแล้วครับ จูนเสียงแล้ว จูนเสียงฟ้าผ่าแล้วนะครับพี่น้อง
ชอบชอบดีเจสกรามากเลย
เนี่ย นี่ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับครามเทิงศิลป์นะครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี ไอดอล
เอฟ ซี เลย นี่นะครับพี่น้อง ลองเสียงแล้วนะครับ